ไป จะพาไปดำนา พี่ตุงตุงดำนานะคะ เดี๋ยวพาไปดู ลงแขก สมัยนี้มีแต่นาหวาน พวกนี้หวาน ทุ่งนี้ดำ ลงแขกจ้างเขา17คน โอ้โห น้ำในสระจนหมด ฮะ พี่น้องเอ้ย สำบายดีบ่ แกนลุลมแกนลุลมใส่ระบักเหลี่ยมบักได้ระบักสั้น <laughs> ข้าย่างอยู่ อัน วานสั้นเขาเบิดกอบใหญ่หนึ่ง อีน้อยๆอยู่หันนวดให้ยังว่าไข่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ยรับโทรศัพท์ โอ้ปาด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 เบิ่งพี่น้องการดำหน้า เคยเห็นบ่การดำหน้า สมัยซุมื้อนี้เห็นบ่มีได้ดำหน้ามีแต่หวาน <laughs> จับถือกาอยู่ว่าละบัก <laughs>
ก็มือเป่า
บ่มีฮอดอันเก็บกา <laughs> ว่ามันทาย
เอาบ่ทันหาย
เก่งเว้ยเขาหน้าทงหนึ่งพี่น้องเบิ่งแน่พุ่น เขาเจ้าดำแล้วมือเดียว
เลยได้ทางนี้
อืม
สองคนก็จะเคยลุยมาแล้ว
โอ้ยเก่งคักเก่งคัก <laughs> เบิ่งเอา มีแต่หนุ่มหล่อๆสาวงามๆได้นี่มาดำหน้านี่ เขาเจ้าผู้สาวเขาเจ้าก็ปิดหน้าไว้เขาเจ้าย่านหน้าดำ
เด้อทางนั้นเด้อ
ผู้บ่าวบ่ได้ปิด
จ่อกันได้เด้ออย่าจ่อกันได้เด้อฝนลงซอยหมู่ซอยกันนี่มันแล้ว แล้วก็กินข้าวกินน้ำเอาไปเมื่อก็หาแนวมานอนอยู่นี่
สัวว่าคาลีนกินแล้วเว้ย
เมื่อยแห้งแล้ว
บ่จักอัน แกงหน่อไม้บ่จักต้มไก่บ่จักหนึ่งเห็ดบ่จักอัน ก๋วยจั๊บบ่จักอันบักข้อบักคาลินปาด
ไปบ่เป็นแล้วว่ะ
ปวดขา
ไปบ่เป็นแล้วว่ะไปบ่ได้เลยแล้วว่ะ
<laughs> ผู้ลังก้นหมู่ได้กินไก่ว่ากินไก่นำหมู่บ่ได้
อาหารทะเลได้บรรจัดให้พวกก็ได้พิเศษกูหมู่แม่นหวานหัก
<laughs>
ปลากระป๋อง
เออซั่นตัว
กับปลาทู กินอาหารทะเลเลยพวกกินบ่ได้ได้บ่ใช่
หมู่ซดน้ำมันกดๆเพิ่นสิได้กลืนน้ำลายเบิ่งหมู่จับซ้อนเพิ่นละหั่น มันพิษแฮงปานนั้นบ่เราคือจังบ่กิน
ขวดดีดีเด้
บ่
ไปนั่นสิติดเห็นว่าบ่เถียงหมู่ได้กี่
โอ้
กินแล้วนอนก็คืนนึงบ่ได้ขวดได้ไล่
ให้นี่ให้สุดท้ายก็แล้วแล้วโอ้ตีไปกินตั้งแต่ บ่ทันเที่ยงคัก เก่ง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 
มือเร่งมือขนาดนี้
มีโบนัสให้อยู่บ่ครับนี่มันแล้วก่อนเวลานี่
ห่วยก็เพิ่นก็สิมีอยู่ตัว
หมายเลขบัญชีมา
<laughs>
สมัยนี้สมัยอุ่นน้ำหน้าก็อุ่น
เออ
แต่ไปกินเตี๋ยวยังอุ่น
แม่น
จริงว่าดำหน้าเนี่ยว่าสิโอนมาดำพุ่นนี่
<laughs>
โอ้ยแล้วละลาสิโอนไปล่ะ
ให้สุดท้ายแล้ว นี่คือการดำนา ให้เบิ่ง ไม้ซุมื้อนี้มันบ่มีเด้อพี่น้องดำนา หมู่บ้านหนึ่งสิมีดอกธงหนึ่งเขาเจ้าดำนอกนั้นบ่ค่อยเห็น เออมันเขาเจ้าเฮ็ด นาหว่านค่ะ
แต่ลูกปิงเพิ่นอยากดูแน่ตัว
น้องปิง <laughs> ชื่อบ้านเพิ่นก็เป็นตาย้านอยู่เด้
ไปกับผู้แรกกันแหล้ว
บ้านน้องปิงมันปิงหลายบ่
แม่นแหละ
บ่
ปิงเอาขาจุ่มมาสิได้
อ๋อ
จะข่าวจะพอจะแม่
<laughs> มึงเองกู หันแนวนั้นกูก็อยู่บ่ได้แหล้วคือนอนกูก็สิระวังแต่ปิง <laughs> อันนั้นทากเด้หั่น เออมันอยู่ปูนมันอยู่แถวภาคใต้ทาก คือปิงนี่
คันให้ใหญ่เนี่ยมันคือจังสีนั่นบ่ ฟ้านี่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวได้อยู่เบาเว้ย
ให้กกบกมันบ่ได้อยู่บ่
แม่นแล้วให้ก็บุก
เออ นี่คือการดำนานี่คือการดำนาค่ะ